ค่ะ
เฮ้ยแต่ว่านั่นใครอะ
อยากตั้งชื่อสัตว์อีกไหมคะ
นั่นคุณจูด้งใช่ไหมคะ
มีคนเขาเอาสัตว์มาให้คุณตั้งชื่อเยอะเลยค่ะนะ
ครับ
โอ้ยตัวอะไร
เอาเลยคะ
นี่
สวัสดีจูด้ง
สวัสดีครับนี่โอ้โหมาพร้อมกับสัตว์มากมายเลยนี่ งูเห่า
อะไร
งูเห่า
งูเห่า
แล้วเห่ายังไงนะ
โอ้ยน่ากลัว
คุณไปอยู่กับชนเผ่าอาปาเช่ มันเห่าเป็นอาปาเช่เลยอะอย่างกับอินเดียนแดง
งูเห่า ในกรงในกรง
อะไรกงในกง
ในกองโอ้โหมีหลากหลายเลย
โอ้
จ๋าอะไรนะลูกอุ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
และหนูเหงาครับเอาคอยเหงาครับไปอยู่กับพ่อนู่นเลย
คุณทำอะไรของคุณอย่างเงี้ยตกใจ
น้องเขาเหงา เอา
ตุ๊กแกค่ะ
เป็นไงกลัวไหมฮะ ไม่กลัวใช่ไหมเอางี้เดี๋ยวผมพาไปดูนี่เลย
อุ้ยคุณผมเล็ดลาดหมดแล้วเนี่ย เอาทิชชู่มาเลย
เนี่ยคุณชนะคุณต้องใส่กางเกงในผู้ใหญ่
น้อง ใบตองหน่อยได้ไหมคะน้องใบตองขารับค่ะ
คนกลัวก็กลัวแต่คุณมาวันนี้เพื่อมีอะไรแปลกๆเหรอ
มันมีอะไรอีกมันมีอะไรอีก
คือจะพาไปดูสัตว์แปลกครับคุณผู้ชมครับต้องบอกเลยว่าบางตัวเนี่ยมีสองหัวนะครับเอ้าเชื่อไม่เชื่อถ้าไม่เชื่อต้องดูครับ คุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ก็สามารถเกิดมามีลักษณะแปลกๆได้แต่ถ้าเป็นสัตว์ที่เกิดมามีลักษณะแปลกๆแล้วเนี่ยคนก็จะเชื่อว่ามาให้โชคลาภวันนี้เรารวบรวมสัตว์ที่เกิดมามีลักษณะแปลกมาให้คุณผู้ชมได้สาธุ99กันครับ สัตว์แปลกตัวแรกที่เราจะพาคุณผู้ชมไปดูนั่นก็คือลูกหมาที่เกิดมามีลักษณะแปลกแต่แปลกยังไงไปดูกันเลยครับ โอ้โห คุณผู้ชมสาธุ99เลยครับเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่มาเนี่ยก็เพิ่งจะเคยเห็นลูกหมาประหลาดแบบนี้นี่แหละครับคุณผู้ชมอย่างที่เราเห็นนะครับคุณผู้ชมลูกหมาน้อยลายดำขาวตัวนี้มี1หัวขาหน้า2ขามีลำตัว2ตัวแถมขาหลังรวมกันอีก4ขาและหางอีก2หางซึ่งอาจจะแปลกในทางพันธุกรรมเหมือนที่เราเคยได้ยินข่าววัวแปลกควายแปลกที่ผ่านๆมาซึ่งส่วนใหญ่ถ้าลักษณะแปลกแบบนี้ทางร่างกายก็อาจจะไม่แข็งแรงนักแต่ทางความเชื่อก็เชื่อว่าเกิดมาให้โชคด้านชาวเน็ตที่เห็นก็เลยคิดคำนวณกันใหญ่เลยเพื่อนำไปเสี่ยงโชคกันตามความเชื่อจ้า สัตว์แปลกตัวต่อมาที่เราจะพาคุณผู้ชมไปดูนั่นก็คือ <laughs> จิ้งจกสามหาง โอ้โหถ้ามีเพิ่มอีก6หางเจ้าจะกลายเป็นจิ้งจก9หางแน่ๆโอ้โห แต่ก็น่าสงสารนะครับที่เจ้าจิ้งจก3หางตัวนี้ถูกจับมาใส่ไว้ในแก้วน้ำพลาสติกซึ่งคนที่จับได้ก็คือคุณธรรมนัสอัครขุมทรัพย์เขาเล่าว่าจับมันได้ที่หน้าบ้านขณะที่แฟนสาวออกมาเปิดประตู ในตอนแรกที่เห็นเขาสังเกตว่าหางของมันดูแปลกๆต่างจากจิ้งจกทั่วไปเพราะปลายหางของมันมี3แฉกหรือที่คนมักจะเรียกกันว่าจิ้งจก3หางโดยที่ผ่านมาเขาเคยเจอจิ้งจกตัวใหญ่กว่านี้แต่มี2หางซึ่งตอนนั้นก็ได้รับโชคถูกรางวัลมาแล้วพอครั้งนี้มาเจอจิ้งจก3หางจึงเชื่อว่ามันน่าจะนำโชคลาภมาให้อีกแน่นอน คราวนี้มาดูลูกงูเห่าที่เกิดมามีลักษณะประหลาดขอบอกเลยว่าถ้าสายมูพญานาคเห็นแล้วเป็นต้องยกมือไหว้ โอ้โหหมา6ขาจิ้งจก3หางว่าแปลกแล้วนี่ลูกงูเห่า2หัวยิ่งแปลกเข้าไปอีก ลูกงูเห่า2หัวตัวนี้มีลำตัวเท่านิ้วชี้ส่วนความยาวประมาณ1ฟุตดูแล้วก็เห็นว่ามันแข็งแรงดีเคลื่อนไหวได้ปกติคุณนิคมเนาวนิชผู้พบเห็นงูเล่าว่าขณะเดินไปที่รถบรรทุก6ล้อที่จอดอยู่หน้าบ้านก็เหลือไปเห็นงูเห่าตัวนี้อยู่ที่บริเวณท้ายรถตอนแรกก็คิดว่างูกำลังกินเขียดแต่พอเพ่งมองจ้องอยู่นานก็ต้องตกตะลึงอย่างมากเพราะเห็นงูตัวนี้มีถึง2หัว ซึ่งคุณนิคมเองก็ไม่เคยเห็นมาก่อนจึงรีบไปหยิบขวดน้ำเปล่ามาแล้วยกมือไหว้อธิษฐานว่าถ้าหากงูตัวนี้มาให้โชคขอให้มันเลื้อยเข้ามาอยู่ในขวดปรากฏว่ามันเลื้อยเข้ามาในขวดน้ำจริงๆครับและนี่ก็ถือเป็นเรื่องแปลกที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้ดูในวันนี้